เคครับผมนี่เป็น Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ สีดำครับผม คันนี้ปี หนึ่งเก้า ครับ วิ่งมาเพียง หกพัน โลเท่านั้นครับผม คันเก่า เก้าพัน โลไปแล้วครับ ออกไปแล้วครับ แปดพัน โลหรือ เก้าพัน โลเนี่ยแหละ ไปแล้วครับ สีดำครับ สีดำขายดีมากครับ Nmax เป็นสีที่สวยครับ ผมชอบนะ นะครับผม เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างของเขาเนี่ยจะเป็นพวกสติกเกอร์นะครับ คำว่า Nmax เนี่ยจะเป็นสีทองนะครับผม แล้วมันลงตัวครับสีดำสำหรับ Nmax นะครับ โอเคไปดูสภาพรถครับผม นี่ครับ ดูได้เลยครับผม สวยจริงๆฮะ สวยมากครับ ดูครับ สวยครับผม นิ่งๆนะครับ ดูยางหลังครับ หกพัน โลครับ ยังลึกอยู่เลยนะครับนี่ฮะ ไปครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อเลย ดู เด็กจับอะไรต่างๆนะครับ เนี่ย สวยครับ อืม นี่ครับ นี่ครับผม นะครับ ส่วนตำหนิจะมีอยู่จุดเดียวครับผมสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็น รอยเล็กน้อยครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ตรงนี้เท่านั้นครับ โอเค นะครับ นอกนั้นดูครับ ดูสภาพโดยรวมครับผม สุดสมบูรณ์มากครับ คันนี้สมบูรณ์มากสุดครับ ดูไฟหน้าครับ จะใสขนาด <laughs> ใสมากไฟหน้านะครับผม บังโคลนครับ ไม่มีรอย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคครับผม เนี่ยล้อหน้านะครับ โอเค สวยครับ สวยเลย นะครับ ดูฝาครอบ นะครับ เนี่ยฮะ เหล็กยังขาวเลยนะครับผม เหล็กเครื่องนะครับ โช้คนะครับ เนี่ยเดิม เดิมหมดนะครับ เนี่ยโช้ค นะครับผม เครื่องฝาครอบข้างนี้ครับ เนี่ยเหล็ก ใสอยู่เลยนะครับ ก็จะมีรอยเนี่ยเล็กน้อยครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์เลยนะครับ เครื่องข้างในด้านนี้ครับ ดู ขาว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ U-box ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ขายมาละ นี่ครับ U-box สะอาดครับ สะอาดมากนะครับผม นี่ครับ ดูได้เลยครับ ใหญ่ครับ U-box เขาใส่หมวกเต็มใบได้ครับ ใบหนึ่งเต็มๆครับ แล้วก็ใส่ของได้อีกนะครับ ถ้าใส่หมวกไปแล้วนะครับ นี่คันนี้ปีหนึ่งเก้าเดือนสิงหาเลยนะครับ เนี่ย นะครับผม แล้วก็จะมี สมุดคู่มือนะครับ อยู่ใต้เบาะคันนี้ด้วยนะครับผม โอเค สภาพก็อย่างเงี้ยครับ U-box ของเขานะครับผม โอเคครับ ดูหน้าไมล์ครับ คันนี้รู้สึกว่าจะ หกพัน โลถ้วนเลยนะครับ นี่ครับ หกพัน โลถ้วนครับ วิ่งถือว่าถือว่าไม่เยอะเลยครับผม Nmax นะครับ โอเคครับ เราฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับ สตาร์ททีเดียวติด Nmax ผมชอบนะ ผมขับแล้วเนี่ย รู้สึกดีครับผม มันรู้สึกปลอดภัยครับ เพราะว่ามันมี เอ บี เอส หน้าหลังนะครับ อืม เนี่ย นะครับ เอ บี เอส หน้าหลังนะครับ Nmax ไฟ เอ บี เอส จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม แต่ขับออกไปเนี่ยมันจะดับนะครับ นี่ครับ ผมจะเร่งเสียงเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ครับผม สวยมากๆครับ ไปดูไฟหน้าครับผม ไฟหน้าหลอดเขาจะหลอดไฟหรี่จะเป็นสีม่วงนะครับ หลอดตรงเนี้ยผมจะบอกได้เลยว่าเปลี่ยนง่ายมากครับ เขาเอาไปแต่งกันเยอะครับผม จะเป็น แอล อี ดี เป็นขาว ขาวแบบขาวๆเลย หรือว่าจะเป็นสีหรี่สีเหลืองปกติ หรืออันนี้เขาไปแต่งมันเป็นสีม่วงครับ เปลี่ยนง่ายครับหลอดนะครับ นี่ไฟต่ำเขาติดหมดนะครับผม แต่ผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ ติดหมดนะครับ สมบูรณ์ครับไฟนะครับผม เรื่องไฟหรี่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ เปลี่ยนได้ครับ สบายๆครับผม แกะแค่ชุดนี้ครับ แกะหน้ากาก แกะชุดนี้ออกมา เปลี่ยนสบายเลยครับ ไฟ โอเค ไฟท้ายก็ เนี่ยนะครับ สวยครับ Nmax กระจก กระจกไม่ใช่กระจกเดิมนะครับ เป็นกระจกที่เขาใส่แต่งมานะครับผม แต่ว่ามีกระจกนะครับ นี่ครับ รวมๆของรถก็ประมาณนี้ครับ ดูความสวยของเขาเองแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตำหนิ จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม นอกนั้นก็จะใสหมดนะครับ อ่ะ ผมไล่ดูอีกที เสียงเครื่องก็นุ่มเดิมครับ ปกติครับ ขี่ดีครับ Nmax ยอมรับเลย ชอบ ส่วนตัวผมชอบนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha Nmax นะครับ สีดำ ใครสนใจก็รีบทักมานะครับ สีดำอยู่ไม่นานครับ บอกเลยนะครับ ไปไวจริงๆสีนี้ โอเค